ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส
หรืออะไรดลบันดาลให้อาจารย์ต้องมาเดินเส้นทางนี้ครับ
โตขึ้นมาผมก็มีความ คือในในเขตจังหวัดศรีสะเกษมันจะมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เยอะใช่ไหมครับ
เพราะมันใกล้เขมรเนาะ
ครับมันอาจจะ ทำให้คือพ่อนี่ชอบสวดมนต์คือเป็นลักษณะเป็นครูธรรมนะครับเนาะ
อ๋อเป็นครูธรรมะนะ
เราเป็นเด็กก็จะเห็นพ่อเวลาวันโกนวันพระก็จะสวดมนต์
ครับ
ไหว้พระหรืออาจจะมีการชุมนุมมาสวดมนต์
ครับ
ผมก็จะมันอาจจะปลูกฝังตรงนั้นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมก็มีความเชื่อความชอบในในอักขระมนตราตรงนี้นะครับคุณโทษมีจริงแล้วก็ผมเชื่อในศาสตร์ตรงนี้มันเชื่อในส่วนตัว คือเห็นยันแล้วมันชอบนะครับเนาะชอบ
เกิดความชอบขึ้นมาเลยเนาะ
ครับมันมีความชอบโดยส่วนตัวขึ้นมา
ก่อนที่จะแต่งงานหรือมีลูกมี ภรรยาเนี่ย
ครับ
อาจารย์เป็นนักสักยันต์ยังฮะ
ยังยังไม่เป็นนะครับเนาะ
ยังไม่เป็น
ก็ มีความชอบในอักขระเลขยันต์แต่ก็ชอบทำบุญทำทานก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระอย่างนี้นะครับเนาะ
อืม
หรืออาจจะได้อิทธิพลของพ่อที่เคยเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระหรือเป็นหมอธรรมประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะผมเป็นลูก ลูกชายคนสุด คนสุดท้ายนะครับเนาะ
คนสุดท้องนะ
มีลูกชายสี่คนนะครับ
ครับครับ
ผมเป็นคนสุดท้าย
ครับ
ที่ที่หักเหมาเป็นอย่างนี้คนเดียวนะครับ
อืม
คนอื่นเขาก็ไม่เป็นนะครับก็ ผมก็ทำงานไปด้วย ผมก็แอบไปเรียนวิชานะครับเบื้องต้นผมมาจาก วิชาดวงธรรมครับเนาะ
วิชาอะไรนะครับ
ธรรมบรรลุนะครับเนาะ
ดวงธรรมบรรลุคืออะไรฮะ
คือวิชาดวงธรรมบรรลุมันมาจากสาย ภาคอีสานนะครับเนาะภาคอีสาน เป็นวิชาที่ ท่านอาจารย์เกษมพรดวงธรรมหรือพ่อเกษมอยู่อยู่ที่เคหะบางพลีครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาดวงธรรม
เป็นการดูดวงหรือไงฮะ
เป็นดวงธรรมบรรลุเนี่ยครับเป็นความเชื่อความศรัทธาตรงนี้คือเป็นพระธรรมเป็นการปั่นธรรมของ ลักษณะธรรม เหมือนธรรมบ้านนอกธรรมอีสานนี่แหละครับเนาะผมก็แอบไปเรียนอยู่ครับผม
อาจารย์ตอนนั้นสักยันต์ที่ตัวเองหรือยัง
สักมาแล้วครับก็
แล้ว สักก่อนที่จะได้ภรรยาหรือสักหลังได้ภรรยา
สักหลังครับเนาะ
อาจารย์สักยันต์นี่อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดมหาเสน่ห์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนมากก็จะทำทุกอย่างนั่นแหละครับเนาะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด
เมตตา
เมตตาโชคลาภมันก็จะมียันให้เลือกให้ลูกศิษย์เลือกนะครับเนาะอยู่ที่ใครว่าจะชอบแนวไหนนะครับเนาะ
ครับ
แนวคงกระพันหรือว่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภมันก็จะมี ยันให้เลือกนะครับเนาะ
เสริมดวงทำไงครับ
เสริมดวงก็สวดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงสวดบทที่เป็นมงคลเสริมสวดให้เขานะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ความนิยมก็ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าๆกันแล้วครับเนาะ
อืม
เพราะว่าเขาสักไปเขาก็สำเร็จพอสำเร็จเขาก็มาอีกบางทีเขาสักไปเนี่ยเขาอธิษฐานไปแล้วว่า ถ้าฉันสำเร็จในสิ่งที่สักไปฉันจะมาสักอีก
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็มาอีก
อาจารย์มีประสบการณ์สักเรื่องไหมว่าสักยันต์ให้ลูกศิษย์ในประเทศไทยเนี่ยและแคล้วคลาดเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาไม่เกิดไอ้สิ่งนั้นที่เลวร้ายกลับมาตัวเขามีไหม
ก็คือที่เด่นชัดเลยเนาะก็คือสักยันต์วิชาเสือสมิงนี่แหละครับวิชาเสือสมิงหัวขาดวิชาเสือสมิงทั้งหมดเนี่ยก็สักไปแล้วคือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผัวเมียนะครับ
อ่า
เหตุเกิดที่แถวแถวพระประแดงเนี่ยครับเนาะที่เขามาสักก็สักไปแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ชนกันครับ
ครับ อ่า
ชนกันนี่รถเนี่ย คือใช้ไม่ได้ครับเละเละหมดเลยครับ
ครับครับคือประสานงากันนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งผัวทั้งเมียที่ซ้อนไปเขาไม่เป็นไรเลยครับ
ครับครับ เออ
เพราะว่า เขาสักยันต์ไปกับผมแล้วเขาบูชาตะกรุดผมไปด้วย
อาจารย์คิดขึ้นเองใช่ไหมตัวนี้
ก็คือผมคิดว่าครูบาอาจารย์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายท่านดลจิตดลใจให้ผมสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
อ๋อทำขึ้นมาเองเนาะอืม
ครับ บางทีอักขระเลขยันต์หรือยันต์ต่างๆในส่วนมากผมจะเขียนขึ้นเองวิชาเสือนี่ครับ
อืม ครับครับครับ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นเสือหัวขาดเสือเลี้ยวหลังเสือนู่นนี่นั่นคือท่านจะดลจิตให้ผมทำขึ้นมา
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส